นายกรัฐมนตรีพอใจในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เดินหน้าขับเคลื่อนเปิดพื้นที่พลิกโฉมประเทศไทยด้านการท่องเที่ยวมั่นใจวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เปิด 5 จังหวัดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้
นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชื่นชมผลสำเร็จจากโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่ 3 เดือนสามารถสร้างมูลค่าหมุนเวียนทางเศรษฐกิจได้กว่า 2,330 ล้านบาทแล้วโดยปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวสะสมถึงวันที่ 7 ตุลาคม 2564 จำนวน 43,026 คนในขณะที่จำนวนการจองที่พัก SHA ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สำหรับการเข้าพักระหว่างเดือนกรกฎาคม 2564 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 อยู่ที่ 779,502 คืน ส่วนโครงการสมุยพลัสและโครงการส่วนขยายของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ 7+7 มีจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมทั้งสิ้น 1,069 คนทั้งนี้รัฐบาลได้เดินหน้าเปิดอีก 5 พื้นที่ท่องเที่ยวเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ได้แก่กรุงเทพ จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอแม่ริม อำเภอเมือง อำเภอแม่แตง อำเภอดอยเต่า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดเพชรบุรี อำเภอชะอำ และจังหวัดชลบุรี เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง อำเภอสัตหีบแต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขคือในระหว่างก่อนการเดินทางถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ จังหวัดที่กำหนดไว้จะต้องไม่พบผู้ติดเชื้อโควิดใหม่ที่เป็นคลัสเตอร์ขนาดใหญ่และมีความรุนแรงขอให้มั่นใจและร่วมเดินหน้าพลิกโฉมการท่องเที่ยวไทยสู่การกระจายรายได้สู่ชุมชนและรักษาการจ้างงานใช้โอกาสนี้ฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศจากสถานการณ์โควิด -19 ไปด้วยกันศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน
ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเชื่อมั่นการนำเทคโนโลยีดิจิทัลใช้สนับสนุนโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ตอบโจทย์การรองรับนักท่องเที่ยวและช่วยควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกล่าวว่ากระทรวงและหน่วยงานในสังกัดได้สนับสนุนการนำเทคโนโลยีดิจิทัลไปใช้ในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เช่นระบบติดตามตัวบุคคลโดยการจับใบหน้าระบบติดตามตัวหมอชนะแดชบอร์ดที่ใช้สำหรับรายงานสถานการณ์แจ้งเตือนในระบบภูเก็ต Tourism Sandbox ระบบชบาพลัสระบบตรวจสอบนักท่องเที่ยวเพื่อใช้ในการกักตัวซึ่งมีระบบเชื่อมโยงข้อมูลของนักท่องเที่ยวกับด่านตรวจคนเข้าเมืองโดยนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าภูเก็ตต้องดาวน์โหลดแอปหมอชนะเพื่อเป็นระบบติดตามตัวซึ่งจะส่งสัญญาณ location ที่นักท่องเที่ยวอยู่ทุกๆครึ่งชั่วโมงไปยังศูนย์ทำให้ทราบว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาภูเก็ตอยู่ณจุดใดและหากนักท่องเที่ยวออกนอกพื้นที่ภูเก็ตระบบดังกล่าวก็จะแจ้งเตือนเพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถติดตามกลับเข้าพื้นที่ได้ควบคู่กับการคัดกรองโควิด -19 ชาวต่างชาติก่อนเข้าพื้นที่และระหว่างที่ท่องเที่ยวอยู่ในพื้นที่ด้วยจึงทำให้มั่นใจมากขึ้นถึงการป้องกันความเสี่ยงแพร่เชื้อรองรับการผลักดันการเปิดประเทศเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของไทยต่อไป ธารพร ฤกษ์ดี รายงานจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ